พี่น้องคะก็บ่อยากเชื่อสายตา ตอนนี้มาอยู่อลาบามานะคะพี่น้องก็พ้อเห็ดระโงก พี่น้องจ้าเห็ดระโงกค่ะ โอ้โห อันนี้อยู่อลาบามานะคะ มาเที่ยว เห็ดระโงกพี่น้องค่ะ เห็ดระโงกพี่น้องค่ะ นี่ นี่ เจอเห็ดระโงกเสย เห็ดระโงก amanitacaesarea นะคะ นี่ ดอกแรกแห่งปีนะคะ โอ้โห พี่น้องข่อยตื่นเต้นแฮงนะงามแฮง เห็ดระโงกนี่มันต้องมีถุงเท้านะคะ ขากะสิลายๆนะ แล้วก็สิมี มีอันกระโปรงอยู่นี่ แต่นี่กระโปรงมันติดไปทางใบมัน ไปทางดอกมัน อืมแต่เก็บเห็ดระโงกเสย โอ้ my god เสย